วันนี้เราก็มาเจอประธานเมืองคนแก่งนะครับผม เดี๋ยวมาขอฟังสามช่าประธานเมืองคนแก่งกันหน่อย นะฮะ จัดมาครับผม จัดมา เอาครับเดินทางปลอดภัยครับท่านมโนครับผมประธานเมืองคนแก่งนะครับ เสียงแต่เพราะแล้วก็จังหวะสามช่าเป๊ะมากนะครับผม นะถ้าเป็นแต่ด่วนก็คงจะมันด้วยกันนะครับผม เดินทางปลอดภัยครับผมนะ เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ